ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ พบกับผมเจเมืองวังในช่องเจเมืองวัง Channel นะครับ วันนี้มีสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆ เห็นผมยาวอย่างนี้ อ่ะอยู่ในห้องน้ำอย่างนี้ เป็นอะไรไม่ได้นะครับ นอกจากนะครับ วันนี้ผมจะมาตัดผมตัวเองอ่าไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ อันที่จริงเจเมืองวังเนี่ยตัดผมตัวเองตลอดเลยนะครับ หลายๆคนอาจจะไม่รู้เนาะ วันนี้มาเปิดเผยนะครับว่าทรงผมเดือดๆหนาๆแบบนี้ ผมตัดได้ยังไงตัดด้วยตัวเองนะครับ อุปกรณ์ของเรามาดูนี่ครับผม
อันที่หนึ่งเลยนะครับ ตัวนี้ขาดไม่ได้สำหรับผู้ชายที่ผมยาวอ่าเขาเรียกว่าอะไร ตัวหนีบผมหรือว่าตัวแบ่งผมนะครับ อันต่อมาอันที่สองใช้สำหรับ เนี่ยซอยผมในส่วนที่มันยาวๆอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆเดี๋ยวจะซอยผมให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ และสิ่งสำคัญสิ่งที่สุดที่ขาดไม่ได้ ผมเลือกตัวนี้ครับผมไม่มีสปอนเซอร์ใดๆเนาะแบตเตอเลี่ยนนะครับ ยี่ห้อที่ผมเลือก ลองของที่แบบมันพอแบบใช้ได้สมน้ำสมเนื้อสมราคาหน่อยนะครับ ตัดผมตัวเองนะครับ ยี่ห้อเคไมนะครับสปอนเซอร์รีบเข้าเลยนะครับ อ่ะนะครับสำหรับในกล่องนี้นะครับ ในกล่องนี้มีอะไรบ้างนะครับเขาแถมมาให้ที่ผมได้คือเป็นหวีครับ หวีแล้วก็ลองเบอร์อ่าลองเบอร์ขนาดต่างๆ มีตั้งแต่ ขนาดเล็กสุดนะครับเพื่อนๆขนาดเล็กสุดนี่ขนาดเท่าไหร่เนี่ย สาม มิลลิเมตรเขาเขียนอย่างนี้เนาะตัวนี้ขนาดสาม สามมิลลิเมตรเนาะสามมิลเหรอเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้แหละนะครับแล้วก็มีขนาดหกมิลลิเมตรเนี่ยน่าจะเป็นมิลลิเมตรนะครับขนาดหกมิลลิเมตรแล้วก็ ขนาดสิบมิลลิเมตรนะครับ พูดผิดพูดถูกขออภัยนะครับผมแล้วก็สิบสามครับซึ่งผมตัดแต่ละครั้งเนี่ยผมตัดผมตัวเองผมลองดูแล้วนะครับประมาณ สามสี่ ครั้งได้แล้วผมจะใช้เบอร์นี้ครับผมเป็นเบอร์ที่ยาวสุดก่อนกันก่อนเลยอันดับแรก อ่านะครับและ เหตุผลทำไมเลือกนะครับแบตเตอรี่ตัวนี้เนื่องจากมันถอดสายออกได้นะครับเวลาเราตัดเองเนี่ย มันจะเหมาะสำหรับคนที่ตัดผมเองมากคือผมตัดในห้องน้ำใช่ไหมแล้วถ้าเกิดว่ามีสายไฟเนี่ยมันจะเกี่ยวแล้วก็มันเป็นอันตรายให้เราได้เนาะอ่ะตามกันมาดูเลยครับเพื่อนๆว่าจะเป็นอย่างไรนะครับขั้นตอนแรกมาดูครับผม
นะครับการตัดผมตัวเองผมต้องบอกไว้เลยนะนะครับถ้าเราตัดผมตัวเองเนี่ยอันดับแรกนะครับเราอย่าคิดมากครับเพราะว่ายังไงมันก็ไม่เหมือนนะครับเหมือนที่เราตัดอยู่ในร้านตัดผมแน่นอนเนาะอันดับแรกผมจะทำอะไรนะครับอันนี้เป็นตามสไตล์ผมเลยนะการจะตัดผมการออกแบบทรงผมโดยตัวผมเองเลยนะครับ เราปาดมาฝั่งนี้เลย ผมนะครับวันนี้ผมจะตัดในทรงที่เขาเรียกว่าเปิดข้างเนาะเปิดข้างเปิดฝั่งทั้งสองข้างนี้แล้วก็สับผมนิดนึงนะครับเนื่องจากผมเนี่ยตอนนี้คือไม่ยาวมากสำหรับผมนะไม่ยาวมากและกำลังดีนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเลี้ยงเอาไว้นะครับอันดับแรกคือเราต้องใช้ที่ หนีบผมครับผมอ่าหนีบผม หนีบไว้นะครับเพื่อเป็นการแบ่งผมอ่ะเมื่อเราได้สัดส่วนแล้วนะครับขั้นตอนต่อมา เตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับขั้นตอนต่อมาคือการ เอาลองเบอร์มาใส่กับ ตัวนี้นะครับผมเลือกเป็น ขนาดสิบ มิลลิเมตร เขาเรียกว่ามิลลิเมตรเรื่องอะไรสักอย่างแต่ผมก็ไม่รู้นะไม่ค่อยมีความรู้เรื่องอะไรมากมายอ่ะนะครับ เออกล้องโอเคแล้วเนี่ยผมใส่ขนาดเบอร์ที่มันยาวที่สุดนะครับ ใส่ไปเลย นะครับอันนี้ผมหยอดน้ำมันก่อนแล้วนะเพื่อนต้องขอบอกผมหยอดน้ำมันก่อนแล้ว อ่ะ เรามาดูเลยเราไม่ต้องคิดมากนะครับในการตัดผมของตัวเอง นี่คือข้อดีของแบตเตอรี่ที่ ถอดสายนะครับแล้วก็ชาร์จได้นะครับ เป็นประโยชน์มากเลยนะ เปิดข้างก่อนครับผมอันดับแรก เดี๋ยวเราค่อยแต่งนะครับ ขั้นตอนแรกคือเราต้องเปิดข้างก่อน อันนี้จริงผมมันยังไม่ยาวเท่าไหร่เนาะสำหรับด้านข้างของผมนะเพื่อนๆแต่ก็พยายาม ตัดบ่อยๆเพื่อให้ มันเข้าทรง เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบผมด้านข้างยาวๆนะครับแต่ข้างบนจะยาวก็ช่างมันนะครับ <laughs> คือเวลาหลายๆคนอาจจะเป็นเหมือนผมเวลาแบบผมยาวใช่ไหมเพื่อนๆแล้วมันจะแทงตรงหูอ่ะ มันทำให้แบบมันรู้สึกว่ารำคาญ อ่า ตัดผมตัวเองครับผมไม่ต้องซีเรียสมากนะครับ อ่ะเป็นไงด้านข้างโอเคยัง อืม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับข้างนี้ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะนะครับเป็นการ ตัดผมสไตล์เจเมืองวัง หรือว่าเมืองวังบาร์เบอร์ ฝั่งนี้นะครับอ่ะก็จะได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยเก็บรายละเอียดเนาะ ทีนี้มาฝั่งนี้นะครับฝั่งต่อมาเดี๋ยวนะ เปลี่ยนฝั่งครับผมที่หนีบผมต้องเปลี่ยนฝั่ง แป๊บหนึ่งนะครับ เอาวางตรงไหนดีขออนุญาตแป๊บหนึ่ง อ่ะ เปลี่ยนฝั่งครับผม ปัดมาฝั่งนี้เลย อ่า เราไม่ต้อง อ่าไปเสียตังค์นะครับยุคนี้ <laughs> ยุคนี้ไม่ต้องไปร้านตัดผมครับผมตั้งแต่โควิดมานี่คือตัดเองตลอดครับอยากจะบอกว่า เข้าร้านตัดผมครั้งหนึ่งก็ เสียหลายตังค์นะครับก็เลย ลงทุน <laughs> ซื้อแบตเตอรี่เองเลย มาต่อไป อ่าต่อไปนะครับมาอีกฝั่งหนึ่งครับเพื่อนๆ ฝั่งนี้ก็ใช้มือล็อกจับไว้เป็นประมาณนี้ก็ได้ ไถขึ้นไปเลยไถแบบตรงๆเลยนะเพื่อน ผมอธิบายไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่เนาะในเรื่องของการตัดผม ตัดตามสัญชาตญาณของตัวเองนะครับ คิดว่าตรงไหนมันดีก็ ตรงไหนมันยาวก็ อ้าวหลุดแล้วเพื่อนๆ แป๊บหนึ่ง พูดมากนะครับ <laughs> เป็นคนที่ชอบพูดเนาะทุกวันนี้แต่ก่อนนี้เป็นคนที่เงียบๆขี้อายมาก อ่ะ ต่อลุยกันต่อครับผม คือแบตเตอรี่ตัวนี้คือดีดีหน่อยมัน มันสามารถถอดชาร์จแบตได้ แล้วเวลาเราตัดผมตัวเองในห้องน้ำอย่างนี้ใช่ปะเพื่อน มันก็จะทำให้ สายไฟอ่ะมันไม่เกะกะ อืม อ่ะ ด้านข้าง อ่ะดูก่อนสิเป็นยังไง อย่าไปซีเรียสนะครับหลายๆคนเนี่ยซีเรียสมากโดยเฉพาะผมเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ย ตัดผม ต้องไปหาร้านที่แบบเป็นร้านขาประจำนะ แต่โตมาแล้วมีความรู้สึกว่าโอ้ตัดยังไงก็ได้เดี๋ยวมันก็ยาว ใช่ไหมหลายๆคนก็อาจจะคิดเหมือนผมนะ อ่ะ เสร็จแล้วสองข้างง่ายๆอย่างรวดเร็วนะครับฝั่งนี้อ่าเปิดข้างประมาณนี้ครับผม ฝั่งนี้ ประมาณนี้ทีนี้หลายคนสงสัยผมก็สงสัยเหมือนกันนะตอนแรกเฮ้ยจะตัดยังไงวะผมไปดูคลิปใน YouTube มาเนาะ หลายคลิปมากเลยเฮ้ยเดี๋ยวตัดผมข้างหลังเนี่ยตัดยังไง มันตัดเองได้เหรอวะตัดข้างหลัง นะครับผมไปดูช่องช่องหนึ่งผมจำไม่ได้แล้วในช่อง YouTube เหมือนกัน นะครับ เขาใช้วิธีการตัดโดย แป๊บหนึ่งนะ อันนี้คือตามสไตล์ผมเลยนะ ผมก็ใช้สูตรเขานี่แหละ ก็โอเคดีนะครับสำหรับการ ตัดผมตัวเองใช้สูตรแบบตัดข้างหลัง นี่ครับ เอามือปิดไว้อย่างนี้เลยครับเพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสครับผมว่าทรงผมมันจะออกมามันจะเป็นยังไง นะครับเราใช้ความรู้สึกล้วนๆนี่ครับเอามือปิดไว้ ไถไปเลย แหว่งก็ช่างมันครับผมข้างหลังเราไม่ได้เห็นนะครับ เราไม่ต้องซีเรียส สำหรับผมนะแต่บางคนอาจจะซีเรียสก็ได้นะ อืม ตัดไป ตัดไปเลย อืม เรามือปิดไว้ ตัดขึ้นไปตามสัญชาตญาณของตัวเองเลยเนาะ หน้าก็จะฟินๆหน่อยนะเวลาตัดผม ผมจะชอบแบบหลับตาเพื่อนๆเวลา เราตัดข้างหลังคือเราจินตนาการเนี่ยว่า มันจะเป็นยังไงเนาะข้างหลัง อืม อืม แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ ก็ ประมาณนี้นะครับข้างหลัง คร่าวๆอันนี้ยังไม่เก็บรายละเอียดเนาะอ่ะให้ดูข้างหลังคร่าวๆไม่รู้ว่าแหว่งหรือเปล่านะก็อาจจะแหว่งเนาะเพื่อนๆแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเนาะเดี๋ยวผมมันก็ยาว ขอเก็บรายละเอียด ตัดผมสไตล์เจ จอเจบาร์เบอร์นะครับฝากเพื่อนๆด้วยก็แล้วกันเนาะ คนไหนที่เพิ่งเข้ามา ติดตามช่องใหม่ๆเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยกันแล้วกันนะเพื่อนๆ อืม ตามความต้องการของเราเลยนะ เนี่ย ก็ จะประมาณนี้ครับผม ข้างหลังฝั่งนี้ ตัดหูตัวเองแล้ว <laughs> อืม เสร็จแล้วเราก็มาเช็คกันอ่านะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผมทรงของผมคือเปิดข้าง อ่ะให้ดูข้างหลังก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆเราไม่ซีเรียสเนาะเพราะว่าเราไม่เห็นนะครับข้างหลังมันจะเป็นยังไงก็ช่างนะครับ <laughs> แต่หลายๆคนอาจจะซีเรียสเนาะอ่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไป สักครู่นะครับผม อ่ะมาแล้ว เราจะเอาตรงนี้ออกก่อนที่หนีบผม เอาหวีลองหวีลองดูครับผม อย่างที่บอกครับ ตัดบ่อยมาก ตัดผมตัวเองนะครับหลังจากที่ ยุคโควิดมานี่คือแบบไม่ไปร้านตัดผมเลย ตัดเองตลอด อ่ะ ด้านข้าง ก็จะประมาณนี้ครับผม ให้ดูกัน นี่ด้านข้างประมาณนี้ด้านหลังประมาณนี้ครับผม เป็นไงพอใช้ได้ไหม นะครับ อันที่จริงเนาะ ผมอันนี้คืออยากเลี้ยงไว้ให้มัน อ่ายาวๆผมตัดแค่นิดๆนะครับนิดเดียวแต่บางคนก็สามารถใช้ลองเบอร์ที่มัน มีขนาดที่มันสั้นลงกว่านี้แล้วก็สามารถเก็บรายละเอียดพวกนี้อีกได้แต่ผมเอาเท่านี้แหละนะครับเท่านี้พอ นี้ส่วนข้างบน ทำยังไง อ่า เราจะใช้การ ซอยผมออกสักนิดนึงครับเพราะว่าผมข้างบนไม่ค่อย ยาวเท่าไหร่ แบตจะหมดนะแป๊บนึง ข้างบนไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ ผมไม่ค่อยถนัดนั้นนะผมหวีลงแล้วก็ สางไปเลยครับเห็นไหมตรงยาวๆเนี่ยเพื่อนๆตรงที่แบบมันเป็น ส่วนที่มันแบบเกินเกินมาเนี่ยเราตัดเลยผมตัดตรงนี้เลยนะ นะครับเราตัดเลยหรือว่าใช้การตัดเฉียงก็ได้แต่ผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ กล้องเห็นชัดหรือเปล่า เรา จับเลยครับคืออันดับแรกนะครับสำหรับผมนะผมดูหลายๆช่องแล้วผมก็มาประยุกต์ใช้แก่ตัวเองคือเราจะเริ่มตัดตั้งแต่จอมขวัญเนี่ยตรงตรง แกนกลางของหัวเราเนี่ยแล้วมันจะทำให้ เราสามารถ control ได้นะครับ เราจะสามารถ control ได้ว่า ตรงนี้ แล้วมันจะทำให้แบบเขาเรียกว่าอะไรมันจะ slope ลงมาเรื่อยๆอ่าผมเรามันจะ slope ลงมาเรื่อยๆแล้วจะทำให้เราไม่เสียทรง นะครับ ตัดไปเลย ตรงไหนยาวๆตัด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 ไปเลย หลายๆคนบอกว่าให้ตัดมั่วหรือเปล่าวะทำไมตัดอย่างนี้วะ ต้องบอกตรงๆเลยครับว่ามั่วครับ <laughs> การตัดผมนะครับตัดผมตัวเองอย่าไปคิดอะไรมากครับผมอย่าไปซีเรียส ตัดผม อ่ะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะครับฝากด้วยแล้วกันเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องของเจเมืองวังนะครับผม เจเมืองวัง Channel เป็นช่อง ที่ผู้ติดตามตอนนี้ยังน้อยอยู่นะ เพิ่มผู้ติดตามให้ด้วยนะครับผม ตอนนี้รู้สึกว่านะครับก่อนอัดคลิปนี้ สองร้อยหกคน นะครับฝากติดตามเป็นกำลังใจให้เจเมืองวังด้วย อันนี้ ก็ ประมาณนี้นะครับข้างบนก็ไว้ยาว นะครับอ่ะแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับอ่ะเสร็จแล้วครับเพื่อนๆกับการตัดผมของตัวเองนะครับอ่ะให้ดู ด้านข้าง ประมาณนี้ นะครับ ฝั่งนี้ ประมาณนี้ ฮะ นะครับจะประมาณนี้ข้างหลัง ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะผมไม่เห็นข้างหลังก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผม ขออาบน้ำก่อนนะครับแล้วจะมาให้ดูว่ามันเป็นยังไงเนาะอ่ะฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเป็นรูปภาพนะครับเดี๋ยวอาบน้ำเสร็จก่อนเดี๋ยวจะมาให้ดูว่าทรงผมเป็นอย่างไรอ่าขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณทุกคนเนาะที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้กับช่องเจเมืองวังนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับทุกๆครั้งนะครับเพื่อที่จะได้รับคลิปใหม่ก่อนใครนะครับวันนี้ขอขอบคุณมากครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมที่เข้ามาในช่องเจเมืองวังนะครับขอบคุณมากครับฝากคลิปนี้ถ้าชอบก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์คลิปนี้ไปนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ